สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่องหัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะเมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลังวันนี้ใช้ไพ่ชุด The White Wood Tarot และ Mystical Wisdom Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติมอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขาหรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน และธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้องเลข1 2 3 5 7 9 10 15 51วันที่เกี่ยวข้องวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสและวันศุกร์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Page of Vessels พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่เขารักคุณ เขารู้หัวใจของเขาชัดเจน ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือความรัก เขากำลังทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อคุณ เป็นการทำโดยที่ยังไม่ได้บอก เขาจะมาบอกรัก หรือมาแสดงออกในความรักที่ชัดเจนพร้อมกับสิ่งเหล่านั้นที่เขากำลังทำ เขากำลังสร้างรากฐานความมั่นคง ความมั่งคั่ง เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ คิดเรื่องการแต่งงาน คิดเรื่องการเป็นคู่ครองคู่ชีวิต ใครคนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่ง เขากำลังวางแผนหรือขยับขยายกิจการ วางแผนช่องทางการหาเงิน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องทำเพิ่มเติม และก็ต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อหวังว่าผลลัพธ์ในความสำเร็จ ความมั่นคงมั่งคั่ง จะนำพาซึ่งเป้าหมายในเรื่องการเป็นครอบครัวกับคุณได้ The Seer หรือไพ่ใบนี้คือ The High Priestess คุณมีเสน่ห์แรงดึงดูด เป็นคนที่ตรงหัวใจ เขาหลงไหลคุณมากเลยคนนี้ มีเสน่ห์ต่อใจเขาเหลือเกิน ทันทีที่เขามองมาที่คุณ เขาเชื่อมั่นในความรู้สึกที่บอกเขาว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา หรือบางคนเนี่ยเชื่อเรื่องโชคชะตา เชื่อเรื่องการดูดวง เขาไปดูดวงถามว่าคุณเป็นคู่เขาไหม คำทำนายก็บอกว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขา เป้าหมายที่เขาทำตอนนี้มีมากมายหลายสิ่ง ทั้งในเรื่องความมั่นคงในการเงิน ความชัดเจนในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคุณ แต่แผนการทั้งหมดนี้ยังคงอยู่ในใจ อยู่ในความคิด ยังไม่ได้พูด ยังไม่ได้บอกคุณ เขาคาดหวังว่าเขาจะทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จซะก่อน แล้วจะกลับมามอบความรักที่ชัดเจน กลับมามอบทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งให้กับคุณ จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดกับคุณ Page of Stone ใครคนนี้หาเงินเก่งมาก มีหัวคิดที่พลิกแพลง เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการค้า เกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ทำ เป็นคนที่กระตือรือร้น คล่องแคล่วปราดเปรียว หรืองานเขาเนี่ยเดินทางบ่อยนะต้องพบปะผู้คนจำนวนมาก ตอนนี้เขาตื่นตัวมาก เขาอยากทำงาน เขาบ้างาน เพื่อคาดหวังการเงินที่ประสบความสำเร็จหรือความร่ำรวยมั่งคั่ง คนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ใช้เงินเป็น ไม่ฟุ่มเฟือย และทุกครั้งที่เขาต้องลงทุน หรือต้องใช้เงินไปกับอะไร สิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่คุ้มค่า ต้องเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อใจ พลังงานของเขาวันนี้ เขาอยากที่จะให้เงินคุณ อยากที่จะให้สิ่งที่มีมูลค่ากับคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ากับชีวิตของเขาอย่างมาก เขาทำงานหนัก เขาหาเงินเหนื่อย เขาเห็นคุณค่าในเงิน แต่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากกว่า จึงตั้งใจวางแผนที่จะหยิบยื่น หรือมอบเงิน มอบสิ่งที่มีมูลค่าให้กับคุณ กล้าที่จะลงทุนเพื่อคุณ Ace of Stone ใครคนนี้เขาอยากที่จะเป็นครอบครัว เป็นทองแผ่นเดียวกันลงหลักปักฐาน อยากเป็นคู่ชีวิตของคุณ เขาอยากจะเป็นคนคอยดูแลคุณ ในทุกเรื่องทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องการเงิน ไพ่ใบนี้ขยายด้วย The Foundation of Life รากฐานของชีวิต พลังงานเขาเนี่ยหนักแน่นมั่นคงจริงจัง มีความคิดที่วางแผนทุกอย่างเอาไว้เป็นอย่างดีแล้ว เกี่ยวกับการสร้างรากฐานสร้างครอบครัวไปกับคุณ คนนี้เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เขามองว่าตัวเขาเนี่ย ถ้าหากเขาไม่มีคุณไม่เจอคุณ การเงินหรือเส้นทางอาชีพของเขา เขาก็พอใจแล้วนะ แต่การได้เจอคุณและอยากเป็นครอบครัวกับคุณ สิ่งนี้ต้องทำให้เขาขยันมากขึ้นไปอีก อยากจะรวยขึ้นไปอีก อยากจะหาความมั่นคงของชีวิตให้มากขึ้นกว่าเดิม คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำให้เขามีเป้าหมาย ที่ทำให้เขายอมเหน็ดเหนื่อย เพราะเขาอยากเป็นความสุขของคุณ Two of Arrows ใครคนนี้เคยทำให้คุณสับสนลังเลใจ หรืออาจเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนี้เลย ที่ทำให้คุณสับสนลังเลใจไม่แน่ใจ ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่ เขาไม่เคยแสดงออกในความรักที่ชัดเจน ไม่เคยที่จะมีคำพูดการกระทำให้คุณได้มั่นใจ ว่าเขาอยากจะไปต่อกับคุณอย่างจริงจัง บางเคสบางกรณี ไม่เคยได้รับความยุติธรรมใดๆในความสัมพันธ์นี้ คุณต้องอยู่ในจุดที่เสียเปรียบตลอด อยู่ในจุดที่ทำงานในความสัมพันธ์มากกว่าเสมอ เขารู้ว่าในอดีตเขาไม่เคยให้ความยุติธรรมใดๆกับคุณ พลังงานของเขาวันนี้ ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะมามอบสิ่งที่มีคุณค่าต่อใจ สิ่งที่มีมูลค่าราคา คุณจะได้รับความยุติธรรมในทุกสิ่งทุกอย่างจากเขา Five of Vessels ใครคนนี้เคยทำให้คุณเสียใจ หลายต่อหลายครั้งคุณให้โอกาสให้อภัยเสมอ ถึงแม้ตัวคุณจะกดดันจะทุกข์ใจอึดอัดใจมากเพียงใด ดูไพ่ใบนี้ ที่ยืนเนี่ยแทบจะไม่มีอยู่ละ คุณเลือกที่จะอยู่ยืนเคียงข้างเขาด้วยความยากลำบาก ด้วยสถานการณ์ที่คุณเองก็เจ็บปวดและเหน็ดเหนื่อย คุณไม่เคยทิ้งเขา ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจแค่ไหน คุณให้โอกาส คุณให้อภัยเขาได้เสมอ ความรู้สึกเช่นนี้ทำให้เขาเจ็บปวด เขารู้สึกผิดมาก แต่ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเขาก็ดีใจนะ ที่เขาได้เห็นความรักในหัวใจของคุณที่มีให้เขาอย่างเต็มเปี่ยม ความรักของคุณเป็นความรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข เขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่าง เขาจะให้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขกับคุณ The Guardian หรือไพ่ใบนี้คือ The Devil ใครคนนี้เขาลุ่มหลงคุณมากคิดถึงเสน่หา ไม่อาจตัดขาดตัดใจได้ และยิ่งเขาเห็นความดีที่คุณทำให้เขาตลอดมา พลังงานของเขาวันนี้เขารู้นะ ว่าคุณดีกับเขามากมายแค่ไหน เขาซาบซึ้งใจ เขาอยากที่จะตอบแทนสิ่งดีๆให้กับคุณ เขาอยากจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี อยากเป็นคนรักที่ดี อยากอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณให้สุขสบายในทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการเงิน และอยากจะอยู่กับคุณจนวันสุดท้ายของชีวิต คาดหวังอย่างมากว่าจะสร้างครอบครัวที่มีแต่รากฐานอันมั่นคง มีแต่ความรักที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยกัน Three of Stone ใครคนนี้เขากำลังคิดที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์หรือคิดจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณในเร็วๆนี้ หลังจากที่ฟังคลิปนี้อย่างเร็วภายใน 3 สัปดาห์ อย่างช้าภายใน 3 เดือน หากเป็นคนที่เงียบกันไปนิ่งกันไป เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุย เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างชัดเจนเมื่อเขากลับมาในครั้งนี้ เขามีแผนการมากมายเลยในหัวสมองเขา ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการที่จะให้คุณเป็นคู่สามีคู่ภรรยา ให้คุณเป็นครอบครัวของเขา วางแผนที่จะสร้างหรือวางแผนที่จะซื้อสิ่งต่างๆมากมาย เพื่อรองรับการอยู่อาศัยการอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวในอนาคต King of Vessels ใครคนนี้เขารักคุณมาก ยิ่งรู้จักคุณนานวันไปเท่าไหร่ยิ่งรักคุณมากขึ้นไปเท่านั้น ไพ่ใบแรกเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็คือ ไพ่เด็กถือถ้วย แต่ไพ่ใบนี้เป็นราชาถือถ้วย ความหมายก็คือ จุดเริ่มต้นก็รู้แล้วแหละว่ารัก แต่ความรักยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้วยก็คือหัวใจคือความรักความรู้สึก ยิ่งรักมากขึ้น ความรักที่ให้คุณ มีแต่ความหนักแน่นมั่นคง และก็รักคุณมากขึ้นมากขึ้นทุกที เขาอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณ เขาอยากให้คุณได้รับสิ่งที่คู่ควรเหมาะสม กับความดีของคุณ ใครคนนี้เขารักคุณมากๆนะ พลังงานของเขาวันนี้มีแต่ความจริงใจและอยากจะจริงจัง รอจังหวะโอกาสและเวลาให้เขาทำแผนการเป้าหมายทุกอย่างให้สำเร็จ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว มีพลังงานของคนต่างชาติทางไกล มีพลังงานของคนที่เป็นผู้นำ หน้าที่การงานดี อาจอยู่ในตำแหน่งที่มีลูกน้องบริวารจำนวนมาก หรือหากทำงานหน่วยงานองค์กรบริษัทข้าราชการ ก็เป็นคนที่มีตำแหน่ง มียศถาบรรดาศักดิ์ หรือหากทำธุรกิจส่วนตัว เขาก็เป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง มีเงินหมุนเวียนในธุรกิจการค้าจำนวนมาก มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย ใครคนนี้เขาอยากจะทำความรักครั้งนี้ให้ดีที่สุดจริงๆ เพราะคาดหวังว่าความรักกับคุณเนี่ยจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขา The Archer หรือไพ่ใบนี้คือ The Chariot นักยิงธนู พลังงานใครคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ เป้าหมายเดียวในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเขาคือคุณ เขาจะยิงธนูมาปักกลางหัวใจคุณ จะให้ความรักเบ่งบานในหัวใจของคุณ และเขาก็คิดวางแผนการที่จะเดินทางมาหาคุณมาพบเจอกับคุณ หลังจากที่เขาทำเป้าหมายและแผนการทั้งหมดที่คิดเอาไว้สำเร็จแล้ว จะมาพร้อมกับความรัก จะมาพร้อมกับเงินทองมากมาย จะมาพร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนงดงาม Knight of Vessels ใครคนนี้เขาชื่นชมคุณมากๆ เขารู้สึกขอบคุณ ความรัก ความดีของคุณ เป็นพลังงานที่คอยผลักดันเขา ให้เขาอยากก้าวหน้า ชีวิตเขาเนี่ย ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว บางคนนะเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เพราะคุณเป็นพลังงานบวกที่ดี เป็นแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเขา Ten of Stone 10 เหรียญ สุดท้ายใครคนนี้ทำสำเร็จ เขาจะร่ำรวยมั่งคั่ง เขาจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงทุนลงแรงไป ทุกอย่างที่ทำเพราะว่าอยากมีครอบครัว อยากแต่งงาน นะไพ่ใบนี้ถูกขยายด้วยโฮมก็คือบ้าน มีเกณฑ์อย่างมากที่เขาตั้งใจทำงานแบบนี้เพื่อที่จะซื้อบ้านหลังใหม่ ในการที่จะแต่งงานแล้วก็อยู่กับคุณฉันสามีภรรยาอยู่เป็นครอบครัว หรือถ้าหากเขาเป็นคนทางไกลต่างชาติต่างภาษา เขากำลังวางแผนที่จะหอบเงินมาซื้อบ้านในประเทศของคุณ อยากมาลงหลักปักฐานก่อร่างสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคง ใครคนนี้รวยมากๆ คุณกำลังจะโชคดีที่สุดที่จะได้รับความรักที่ดีที่สุด และได้รับการอุปถัมภ์เลี้ยงดูที่ดีที่สุดจากเขา Queen of Stone เขามองคุณดีเหลือเกิน ราชินีเหรียญ มองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าต่อใจ ไม่มีใครอีกแล้วที่จะดีกว่าคุณหาไม่ได้แล้วในชีวิตนี้ จะต้องรีบทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้รู้สึกว่าเหมาะสมคู่ควร เขาจะต้องประสบความสำเร็จ หรือร่ำรวยมั่งคั่งขึ้น เพื่อความรู้สึกของเขาจะได้รู้สึกว่าเหมาะสมคู่ควร กับผู้หญิงที่เพรียบพร้อมเช่นคุณ The Hooded Man คนที่สวมหน้ากาก หรือไพ่ใบนี้ก็คือ The Hermit ใครคนนี้ส่องคุณหนักมาก ส่องตลอดเวลาเช้าสายบ่ายค่ำ เขาสนใจใส่ใจคุณอยู่ตลอดเวลาและก็รักคุณอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าคุณไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา เพราะเขายังไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจน สวมหน้ากากเนี่ยก็หมายถึงปิดบังซ่อนเร้นความรักอันมากมายเอาไว้ในหัวใจ รอที่จะบอก รอที่จะมอบ ความอุดมสมบูรณ์ ความรักที่มั่นคงให้กับคุณ ในความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งนี้ หยุดเพื่อรอจังหวะโอกาสและเวลาที่จะเข้ามาเป็นความรักที่ดีที่สุดของคุณ King of Arrows ใครคนนี้เขารักคุณมาก ซื่อสัตย์รักเดียว จิตใจหนักแน่นมั่นคง ในวันที่พร้อม ในวันที่เขารู้สึกว่าใช่ เขาจะเข้ามาบอกคุณอย่างชัดเจนตรงไปตรงมา เข้ามาอย่างกล้าหาญที่จะบอกรัก ที่จะขอคุณเป็นแฟน ขอคุณแต่งงานมั่นหมาย หรือเข้ามาบอกแผนการทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าเขาเงียบหายไปทำอะไร ความสำเร็จของเขาคือความมั่นคงร่ำรวย คือการกลับมาสร้างรากฐานครอบครัวที่มั่นคงกับคุณ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Friendship มิตรภาพ คุณคือมิตรภาพที่ดี คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เขารักคุณแบบคนรัก และเขาก็มองว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เป็นกัลยาณมิตร เป็นมิตรภาพ ที่เขาสามารถเชื่อใจไว้วางใจ คุณมีค่าต่อหัวใจเขามาก คุณเป็นทุกสถานภาพทุกสิ่งทุกอย่างในหัวใจเขา เขาจะกลับมาบำรุง ให้คุณมีความสุข ให้คุณอิ่มหนำสำราญ ให้คุณมีเงินทองอุดมสมบูรณ์ Choices ทางเลือก ขณะเวลาที่ห่างเหินห่างไกลหรือนิ่งเงียบกันไป เขากลัวมากๆว่าคุณจะมีทางเลือกอื่น จะมีตัวเลือกอื่นเข้ามา เขายิ่งเร่งมือ อยากประสบความสำเร็จและกลับมาโดยเร็ว อีกความหมายเขาเนี่ยอยากให้คุณมองเขาเป็นทางเลือกที่ดีนะ อย่าเพิ่งตัดเขาออกจากชีวิต อย่าเพิ่งโกรธเขารอเขาก่อน แล้วเขาเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเลือกไม่ผิด เขาจะให้คุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากลำบากหรือใช้เงินทองมากมาย หรือต้องใช้หัวใจที่มีความรักเต็มเปี่ยม เขาก็จะไม่มีเงื่อนไขกับการที่จะให้สิ่งเหล่านั้นกับคุณ Enlightenment การตรัสรู้ มีพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือที่เรียกว่าคู่ทวินเฟลม เขาตื่นรู้ละ เหตุการณ์ที่นิ่งเงียบไป เขาไปผ่านกระบวนการทบทวน เรียนรู้จนเติบโต จิตวิญญาณของเขาเติบโตขึ้นมาก แข็งแกร่งขึ้นมาก เห็นแสงสว่าง มีสติปัญญา รู้ว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร ให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานการเงิน และความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ Resilience ความยืดหยุ่น เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณและเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล หากคุณมีภาระหนี้สิน มีปัญหาเรื่องการเงิน เขาจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู จะเข้ามาทำให้ความทุกข์ความเครียดเรื่องการเงินของคุณจบสิ้นไป จะเข้ามาเป็นบันไดให้คุณได้ก้าวขึ้นไปในชีวิตที่มีคุณภาพ ให้คุณได้ปีนป่ายเข้าไปในจุดที่สูงขึ้น ให้คุณสุขสบาย มีเงินมีทองใช้ไปตลอดชีวิต ให้คุณอยู่แบบคุณนาย เขาไม่อยากให้คุณเหน็ดเหนื่อย ไม่อยากให้คุณต้องเครียดกับการหาเงิน เขาจะดูแลคุณให้ดีที่สุด ไม่อยากให้คุณต้องทุกข์ใจหรือเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งใด New Beginnings เริ่มต้นใหม่ เขาจะเข้ามาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณอย่างจริงจังชัดเจน หรือเริ่มต้นใหม่ในสถานภาพที่ยังไม่เคยเป็น หากเป็นคนคุยก็จะได้เป็นคู่รักคู่แฟน หากเป็นคู่รักคู่แฟนหรือคุยมานานแล้ว มีเกณฑ์ที่การเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ หมายถึงสถานภาพใหม่นั่นคือการเป็นสามีภรรยา Sensuality ราคะ โลกี หรือเรื่อง 18 บวก คนนี้คลั่งรักหนักมาก คุณเนี่ยตรงหัวใจ ตรงสเปคถูกจริตทุกอย่าง เขามีเสน่หาอารมณ์เรื่อง 18 บวกกับคุณอย่างมากนะ แค่เห็นรูปภาพคุณก็มีอารมณ์ได้ เขาจึงอยากรีบทำทุกอย่างในชีวิต ให้ได้มาเป็นคู่ครองคู่ชีวิต ให้ได้ครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจ อยากจะผูกพันลึกซึ้ง หากคุณกับเขายังไม่มีอะไรกัน เขาเนี่ยอยากที่จะเดินทางมาหา เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อจะได้ผูกพันลึกซึ้ง แสดงความรักความลุ่มหลงกับคุณได้อย่างเต็มที่ แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอละกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ